สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆครับวันนี้นะครับผมก็ มาหาพี่นะครับพี่ที่รู้จักกัน พี่ก็ได้ ไหว้วานนะครับว่าให้ถ่ายคลิป พระที่บ้านนะครับลงให้หน่อย พระชุดนี้นะครับ มีเจตนาต้องการให้เช่านะครับ ถ้าพี่ๆเพื่อนๆท่านไหนเนี่ยกำลังหาพระบ้านๆจริงๆนะครับ ไม่ได้มาเล่านิทาน แต่งเรื่องพระเครื่องกันนะครับ ผมแนะนำเลยนะครับพระชุดนี้พระบ้านจริงๆนะครับพี่ ถ้าใครได้ติดตาม คลิปที่ผมลงนะครับ ผมก็จะบอกตรงๆนะครับตามตรงว่าพระนี้เป็นพระบ้านพระนี้เป็นพระสนามอะไรเงี้ยผมจะบอกตรงๆนะครับ ส่วนตัวไม่ได้มีเจตนาอะไรเลยนะครับคือเพียงต้องการจะ ปล่อยพระนะครับให้คนที่รู้จักนะครับ พระชุดนี้ ทำไมผมไม่เช่านะครับเพราะว่า ไม่ใช่ทางที่ผมเช่ามาแล้วก็จะปล่อยได้นะครับเรียนให้ทราบตามตรงเนาะไม่ใช่ว่าพระไม่ดีนะครับ พระนี้เป็นพระบ้านจริงๆนะครับหากพี่ๆเพื่อนๆท่านไหนสนใจได้เข้ามาดูแล้วนะครับ จะมาเช่าบูชาเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์พี่สามารถมาเช่าได้ที่บ้าน พี่ชายผมได้เลยนะครับ ไม่ใช่แผงพระนะครับอันนี้พระบ้านจริงๆนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูทีละองค์เลยแล้วกันเนาะไอเนี้ยผมก็คือแบบว่าคัดดูที่แบบพอจะปล่อยได้นะครับก็ให้พี่ผมมาคัดมาวางไว้ องค์นี้เป็นพระบูชานะครับ องค์นี้เก่าเก่าแน่นอนครับ ส่วนที่ไหนอะไรยังไงเนี่ยอันนี้ผมก็ไม่ทราบนะครับเนี่ยเรียนให้ทราบตามตรงเนาะ นี่ดูด้านหลังนะครับ พี่ผมบอกว่าเกิดมาก็เห็นเลยนะครับไอ้นี่ต้องย้ำอีกทีนะครับว่าไม่ใช่นิทานที่มาเล่าแต่งเรื่องกันนะครับ เป็นพระที่มีอายุนะครับบูชาบนหิ้งเลยนะครับ เป็นพระลีลากำแพงสองนะครับพี่ อันนี้เก่าจริงอันนี้เก่าจริง โอเค แล้วเดี๋ยวผม ให้ดูองค์ถัดไปเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นที่เด็ดนะครับเป็นพระเครื่องที่เด็ด เป็นเหรียญหลวงพ่อบุญนะครับ วัดโคกกดเท่า เหรียญรุ่น3ปี17นะครับเนื้อตะกั่วลองพิมพ์ เหรียญนี้เป็นเหรียญบ้านๆเลยนะครับ เหรียญนี้นะครับ เนื้อตะกั่วลองพิมพ์เนี่ย จัดสร้างน้อยมากนะครับ จัดสร้างน้อยมากๆ เป็นเนื้อพิเศษที่หายากมากๆนะครับ ใครที่ชอบของหายากและของสวยของบ้านๆไม่ได้แบบว่าเป็นพระที่ออกสนาม เป็นพระที่โชว์ตามสนามนะครับ อันนี้คือเป็นพระบ้านๆจริงๆเนาะ สนใจนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ให้ พระนี้นะครับ มีรับประกันให้ด้วย ถ้าไม่มั่นใจนะครับ เช่าไปรับประกันให้ด้วยนะครับ พระพวกนี้ไม่ต้องห่วง อยากให้พี่ๆเพื่อนๆที่ชอบพระบ้านๆนะครับ ได้ดูพระชุดนี้เนาะ องค์นี้นะครับ เป็นพระสังกัจจาย พระสังกัจจายนะครับนี่ เป็นเนื้อน่าจะเป็นเนื้อปูนนะครับ เก่าๆไอ้เนี่ยองค์นี้ผมก็ไม่อยากยัดเนาะวัดอะไร พระชุดนี้ผมเป็นคนคัดมาเองนะครับ คิดว่าน่าจะแบบพอปล่อยได้นะครับ ไม่ใช่ว่าพี่ชายผมเลี้ยงหน้าผามา ส่วนพระกล่องนี้นะครับ เป็นพระกล่องของหลวงพ่อดีนะครับ วัดพระรูปครบเซตเลย แต่กล่องแตกนะครับพระด้านในยังสวยนะครับ ไม่มีตำหนินะ องค์ถัดมานะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงิน เขียนว่ารุ่น 15 กิ่งนะครับ วัดบางคลาน องค์พระนะครับ ด้านล่างก็อุดกิ่งอย่างนี้นะครับ เป็นยันนะ ผมไม่ได้เล่นทางนี้นะครับ เลยข้อมูลเนี่ยอาจจะไม่ได้มีมากนะครับ แต่ผมก็ดูแล้วเป็นพระที่น่าจะพอมีราคาเนาะ เลยคัดออกมาอีกชุดหนึ่ง ส่วน นี้นะครับ เป็น ผ้ายันชายธงของหลวงพ่อบุญวัดโคกเท่านะครับ เป็นผ้ายันที่สวยแล้วก็หายากจริงๆนะครับ สมบูรณ์ไม่มีขาดได้เดินนี่ยังอยู่ครบเลยนะครับ ไม่มีชำรุด สกรีนเต็มๆเลยนะครับ นี่ ไม่มีจางเลยเนาะ ต้องบอกไปก่อนนะครับ ราคาไม่ใช่ว่าถูกนะครับ ผมต้องเรียนให้ทราบว่าผมเนี่ยก็เป็นคนที่ศึกษาพระเครื่องเนาะพอรู้ราคานะครับ ที่ถ่ายคลิปพระลงให้นะครับเพราะว่าผมอยากให้พี่ชายผมว่า ได้ปล่อยให้เช่าบูชาในราคาที่แบบว่าที่เขาได้กำไรคิดว่าได้เยอะที่สุดนะครับเพราะว่าเขาก็มีเหตุจำเป็นเนาะว่าต้องการเงินไปใช้ พระเนี่ยอาจจะไม่ได้แบบว่าถูกไม่ได้หลุดนะครับอันนี้แจ้งไว้เลยเนาะพี่ๆที่เล่นพระอะไรเงี้ยจะมาแบบมาเช่าหลุดๆอะไรเงี้ยต้องเรียนให้ทราบว่าอาจจะไม่หลุดนะแต่ถ้าใครที่ชอบของสวย ชอบของสวยชอบของบ้านๆนะครับชอบของแท้ เชิญเลยนะครับราคาคุยได้นะครับไม่ใช่ว่าแพงแล้วไม่ถูกแต่ก็ไม่ได้แพงนะครับราคาเนี่ยคือคุยได้ผมก็อยากจะให้คนเช่าเนี่ยเช่าไปในราคาที่แบบไม่ได้แพงมากและอยากให้คนที่เรารู้จักเนี่ยปล่อยไปในราคาที่ไม่ได้ถูกซะเกินไปนะครับ ที่ปล่อยเนี่ยมีเหตุจำเป็นนะครับ อันนี้ผมเข้าใจทั้งคนปล่อยและคนเช่านะครับอันนี้เป็นผ้ายันชัยธงของหลวงพ่อฟ้อนวัดเหล่าทองหายากมากนะครับผืนนี้ หายากมากๆนะครับถ้าคน เล่นพระสายสุพรรณอะไรเงี้ยจะเข้าใจกันดีนะครับ ไม่ค่อยเจอ แล้วก็ผืนนี้นะครับเป็นผ้ายันแก้วแหวนเงินทองนะครับ ลักษณะแบบนี้เป็นของหลวงพ่อโต๊ะวัดประดู่ฉิมพี น่าจะไม่พลาดนะครับดูจากผ้ายันดูจากหมึก ดูจากอายุนะครับเนี่ย น่าจะไม่พลาดนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับเป็นตะกรุด4 นิ้วนะครับ ตะกรุดเนี่ยผมไม่มีความรู้จริงๆนะครับเนี่ย บอกไม่ได้เลยว่าที่ไหน เก่าหรือไม่อะไรเงี้ยผมไม่ทราบจริงๆนะครับ อันนี้ก็พี่ๆเพื่อนๆที่มีความรู้ก็ดูกันเอาเองนะครับดอกนี้ ติดมาให้ดูแบบว่าดูสนุกสนานเนาะ ก็เป็นชุดนี้เนาะพี่ผมก็จะห้อยอยู่ เป็นพระปิดตานะครับเนื้อผงอันนี้เป็นเนื้อผงไม่ทราบที่นะครับ คล้ายๆยันยุ่งอุตโมเลยแต่เป็นพิมพ์แบบเล็กๆนะครับหลังก็อุ้มๆหน่อย เนื้อผง ส่วนองค์นี้นะครับเป็นพระปิดตาไม้แกะนะครับ ไม่ทราบที่นะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์หลวงพ่อโหน่งนะครับของมาดัน แล้วก็ชิ้นสุดท้ายนะครับ จะเป็น รูปบูชาของหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะครับ รูปนี้แท้แน่นอนนะครับ แต่ว่าสภาพก็ อย่างที่เห็นนะครับ แบบนี้ ด้านหลังก็มีแบบแปะแผ่นอะไรกระดาษใหม่นะครับ มีการซ่อมเนาะตามอายุนะฮะตามอายุจริง ผมบอกราคาบานนี้ให้เลยเนาะ พี่ชายผมเนี่ยเปิดในราคาไม่พันกว่าบาทนะครับไม่ถึง 2,000 จากที่ถามนะครับ ก็ยังราคายังไม่แน่ไม่นอนนะว่าจะเท่าไหร่แต่ที่แน่ๆไม่เกิน 2,000 นะครับ ถ้าถามจากใจผมเนาะ ถ้าเป็นลูกศิษย์ลูกหานะครับ หรือว่าท่านที่ชอบ สะสมสายนี้แล้วมีความถือหลวงพ่ออีนะครับ รูปแบบนี้พันกว่าบาทเป็นรูปที่ทันหลวงพ่อถึงแม้จะไม่สวยนะครับ แต่เป็นรูปที่ทันหลวงพ่อเนี่ย ผมว่าราคาไม่แพงนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะ อยากให้แบบหลวงพ่อได้ไปอยู่กับคนที่นับถือจริงๆนะคะ อย่างนี้เนาะพันกว่าบาทนะจากที่ถามนะครับ จากที่ถาม โอเคนะครับ พี่ๆเพื่อนๆครับ วันนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สามารถสอบถามได้ นะครับ ได้ทุกชิ้นได้ทุกองค์โทรมาสอบถามได้เลย ชอบหลวงพ่ออะไร อยากเช่าองค์ไหนสอบถามได้นะครับ เบอร์โทรนะครับ 0889081435 นะครับ ชื่อพี่เทิกนะครับ สามารถโทรมาสอบถามพี่ชายผมได้เลยนะครับ ไม่ต้องเกรงใจนะครับ ขอให้ถาม ราคาแบบไหนเนี่ยขอให้บอกนะครับ เช่าได้เท่าไหร่ขอให้บอกนะครับ อยากจะรู้ราคาเช่าด้วยซ้ำนะครับ ขอให้บอกไม่มีแบบมาเคืองกันต่อรองไม่ต้องห่วงนะครับ ให้โทรมาสอบถามอย่างเดียวเนาะ วันนี้นะครับผมก็มีพระ มาลงให้พี่ชายเพียงเท่านี้นะครับ หากผมให้ข้อมูลอะไรผิดพลาดประการใด ผมกราบขออภัยอย่างสูงเลยนะครับ พระเครื่องที่ผมลงเนี่ยผมไม่ได้มีเจตนาไปหลอกลวงใครนะครับ มีเจตนาต้องการปล่อยพระให้พี่ชายผมเพียงเท่านั้นนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ